สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เราย้ายจากครัวกลางครัวใหญ่นะคะ มาทำกินที่ครัวหลังบ้านนะคะ หลังบ้านของแม่ดานะคะนี่ วันแรกนะคะ ที่ย้ายออกมาแม่ดาก็ตั้งหม้อข้าวไว้นะคะ ตั้งหม้อข้าวไว้ก็ ตอนนี้ก็ โอ้สุกแล้วนะ ดังเตาฟืนเพราะว่าแก๊สแม่ดาหมดยังไม่ได้ไปเติม แต่ก็นี่แหละค่ะ เพราะว่า นึ่งข้าวหรือว่านึ่งผัก เราประหยัดนะ ถ้าเราดังด้วยเตาฟืนนี่ก็ประหยัด ถ้าข้าวแข็งเราก็นึ่งนานๆหน่อย แล้วอีกอย่างนะที่สำคัญนะ เราดังไฟเราทำกับข้าวเตาฟืนนะ มันก็จะได้ย่อยสลายพวกไม้เศษไม้พวกนี้ไปด้วย แล้วก็ไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงที่มันมาตอมมากินพืชผักของเรา มันได้กลิ่นควันไฟมันก็ไม่มาเท่าไหร่นะ สุกแล้วนะ FC ข้าว เราก็จะทำครัวหลังบ้านกินด้วยกันกับ เปรี้ยวมืดนะ เพราะว่าแม่ดามีเตาแก๊สนะ เตาแก๊สของพี่ยูโรเนาะ ก็สามารถมาทำกินเลยนะ แม่ดาก็จะนึ่งข้าวไว้นะ แม่ดาก็จะนึ่งข้าวไว้ แล้วก็ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกมะเขือนะคะ ปลูกมะละกอ ไว้กิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่ดาจำได้ว่าตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ โตมาด้วยอะไรนะมะละกอนะคะ ที่จำได้เนาะเมนูหลักๆ คือตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งเช้าสายบ่ายเย็นก็นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรกินก็เก็บมะฮุ่งมาตำนะคะ เก็บมะฮุ่งมาตำจะถามว่ามีไหมมะเขือเทศนะคะ มีพริกเกลือปลาร้ามะนาว ส่วนครัวแม่ดาก็ได้จัดระเบียบเข้าไปนิดนึงนะคะ จัดระเบียบเข้าไปนิดนึงก็คือเนี่ยถ้วยจานชามก็จะใส่อันนี้ไว้นะคะถ้วยจานชามแม่ดาก็มีอยู่2-3ใบนี่แหละ ช้อน อันนี้ตู้อะไรนะ ตู้ที่เก็บถ้วยจานชาม แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกน้ำตาล พวกซอส พวกปลาร้าพริกป่นนะผงนัวนี่ไม้จิ้มฟัน หลักๆก็มีเกลือ มีชูรส มีปลาร้านะคะ กับน้ำปลาแค่นี้แหละ ไม่ต้องมีหอม มีกระเทียมหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ อะไรล่ะลูกหืมอะไรคะ โอ้ลูกๆหิว มามามาเข้าแถวเข้าแถวเร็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 วเข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว มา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 เข้าแถวให้เป็นระเบียบนะ เข้าแถวให้เป็นระเบียบลูกกิน โอ้ ไม่ต้องมองหน้าแม่หรอกแม่ไม่ดุหรอก เอา เข้าแถวให้เป็นระเบียบลูกมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา หนูก็ถอยหนูก็อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ลูก หนูก็อยู่ฝั่งนี้ก็ได้อะ กินนะให้เป็นระเบียบนะลูกนะ อย่าเหยียบผักอาหารอย่ากินทิ้งกินขว้าง แมวหมาอดอยากมีมากหนักหนานะลูกนะ หนูมีอยู่มีกินหนูต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญแล้วก็ไปหนุนนำให้เขาน่ะ เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขนะลูกนะ ที่ทำให้หนูได้มีอยู่มีกิน ดูน้องๆก็น่ารักนะเขาก็กินไม่ทะเลาะกันกินอิ่มแล้วก็ไปเล่นตามภาษา เด็กๆนะเขาก็กินอิ่มแล้วก็ไปเล่นไม่กวนไม่แอว ข้าวก็สุกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็นึ่งผัก เราจะใส่กล่องข้าวเหนียว แม่ดาก็จะนึ่งข้าวไว้นะคะ ยังไม่ได้ไปหากระด้งซ้ายเข่าเลยจ้ะนี่โอ้ยมวยเขาเจาะนะคะพอดีนะคะ ถ้านึ่งเต็มหัวนี่ก็โอ้ยกินกันได้ทั้งวันแหละ มาอิ่มแล้วเนอะ เด็กๆ นี่ไงกล่องข้าวเหนียว ไป อุ้ยข้าวเหนียวกองข้าวน้อยนะพี่น้อง กองข้าวน้อยแต่ก็แน่นนะเนี่ย อัดเข้าไปอัดเข้าไป อุ้ยเหลือกองอีกต่างหาก อัดซะเต็มเลยนะนี่แหละเขาเรียกว่ากองข้าวน้อยนะ FC นะ นี่ กล่องข้าวน้อยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะดูดูดู เต็มแล้ว อันนี้ ข้าวยากหมากแพง กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด โอ้ยต้องลำบากขนาดไหน แม่ดาจะมาเก็บดอกแคนะคะ ขอดอกแคนี่เด้ออ้าว ปุ๊กมันย้ายแล้วบ่นี่ ปุ๊กมันแบ่งย้ายออกมาแล้วบ่ แบ่งนะ สูงแท้ สูงจนเอื้อมไม่ถึงเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้เยอะแล้วเนาะ คุณนะ เด็กๆเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันฮะ เล่นอะไรกันฮะ เสียงอะไรเนาะดังคลึมคลึมคลึม เอ้า ลุงช่างจัดระเบียบใหม่ เอาถังขยะไปไว้ไหนเนาะ จะไปไหน
ไม่รู้เลยลุงช่างจะไปทำอะไรไม่รู้
อ๋อ ยังไม่รู้
เหมาะกับเสือมากเลยเนาะ
ก็เสือชอบสีเหลือง นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา ทำกับข้าวด้วยกันนะ FC แป๊บ โอ้โห มันฮ้อน มันฮ้อน อึ๊บ นี่ แล้วเราก็คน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  ไฟมันแห้งโพด ไม่ต้องสุมเข้าเยอะมันแรงเกินไป เราจะคั่วก่อนนะ FC นะคั่วให้หมูมันแห้งก่อนมันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะ บางทีเราทำไม่ถูกวิธีมันก็จะมีกลิ่นคาวๆทำให้เราไม่อยากกินนะ เออ เราต้องคั่วก่อนให้น้ำแห้ง แล้วค่อยเติมน้ำลงไป คั่วจนน้ำมันหมูมันออก แต่เราต้องคั่วไฟอ่อนๆนะ ใส่พริกใส่เกลือแล้วนะปรุงเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็คือข้าวนะคะ สุกแล้วนะ หอมไหม เฮ้ยไม่เลย น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะน้ำ นี่เราก็คั่วไปคั่วไป คั่วจนน้ำแห้งจนน้ำมันหมูมันออก โอ้ย ไฟมันแห้งโพด อันนี้ดอกแคนะ สังเกตดูดอกแคก็จะมีพวกแมลงพวกไหล ที่มาคอยดูดน้ำหวานน้ำเลี้ยงจาก ดอกแค แต่ความจริงเขาบอกว่าเอาน้ำยังไม่แห้งน้ำยังไม่แห้ง คุยกันไปก่อนนะคะ FC คุยกันไปก่อนนะ โอ้ย ไฟมันแห้งโคตรร้อน ไฟมันแรงไปเอาออกไปก่อน แล้วเราก็จะซ่อมผักก็คือเอาหัวมันออกนะ เขาบอกว่ามันจะขม บอกว่ามันจะขมเราก็ต้องเอาออก เดี๋ยวจะให้ FC ส่องดูนะ ว่าเราคั่วหมูโดยที่ไม่ได้ใส่น้ำนะ น้ำมันหมูมันออกมาเองนะ FC นะ
ให้เอ็ดกินนะคะนี่
กินได้เลยนี่เก็บกินได้เลยนี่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 
นี่ค่ะ นี่กล้วยนี่ก็กินคือปลูกตรงนี้ก็กินด้วยกันนะ FC
นี่ อันไหนที่มันหย่อนออกมาก็เอาแบบนี้เลยนะ FC นี่
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
น่า
อืม
มันจะได้สวยๆไงเราดึงออกใส่
นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาของพี่รักมาให้ป้าดาปลูกอีกนะเนี่ย
เออปลูกด้วยกันกินด้วยกันนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็กินด้วยกันเก็บใช้สอยกินด้วยกัน
เออเนี่ยปลูกตรงเนี้ยตรงปลูกตรงโคนเนี่ย เจ้าจะปลูกยัง
ยัง
เออเอา
รอวันเลิกงามยามดีก่อน
เนี่ยปลูกตรงนี้เพราะว่าจะได้ใส่ไม้
จีเอ้ยนี่น่ากินขนาดเลยเสียดายไม่มีข้าวเบื่อข้าวแซ่
ป้าดานี่
ผักแมงลักเราก็ปลูกไว้นะในครัวของเรา หอมเราก็ปลูกถ้าแอนจะยำหรือว่าทำอะไรก็มาเก็บมาใส่สอยเลยนี่พริกเพิกอะไรเลย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ
เพราะว่าแม่ดาก็ไม่ได้ปลูกไปขายที่ไหนหรอกปลูกกินด้วยกันส่วนรวมนี่แหละในครัวนี่แหละสนับสนุนในครัว
คือ เอเดน
ก่อนที่เราจะสุกเราก็ใส่ลงไป
เอ้าใส่แล้วพี่น้องโอ้โหใส่ทั้งยาวอย่างนี้พี่น้อง <laughs> ดูใบแมงลักเขาเด้อ
แมงลัก
โอ้โหก็ใส่ทั้งยาวแบบนี้เลย FC ดู
แค่นี้ก็ได้แล้วน่ากินมากเลยนะนี่โอ้ยมากินด้วยกัน
นี่แหละครัวบ้านๆฮะมากเลย ดู FC ดูมะเขือเทศ